ใส่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นหนวด
ก็อยู่นี่ละส่วนใหญ่ อยู่มวกเหล็กนี่แหละ โตแล้วนะครับเสาวรส ที่นี่ก็คืออยู่ในเขตของบ้านหลังเขา หมู่เจ็ดตำบลมวกเหล็กครับ
ใช่มึงลูกดกๆวะ
อันนี้ก็เป็นพันธุ์ไทนี่นะครับ เราก็ส่งเสริมการปลูกกันอยู่ ที่แรกก็ว่าจะ ให้มีความต่อเนื่องที่ไร่เลย อายุก็ประมาณห้าเดือนนะครับ นี่ดอกมัน
สบายครับเราขึ้นไปตั้งขอนแก่นมา
ก็ต้องดูแล ซึ่งแต่ละต้น ก็จะไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่ ระบบให้น้ำก็ใช้เทคโนโลยีการเกษตรเข้ามาช่วย แต่เราก็ต้องดูแลเรื่องวัชพืชด้วยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็ประมาณ ตีไปสักไร่หนึ่งครับ แต่ถ้าสนใจก็จะสามารถ ทำเป็นธุรกิจการเกษตรได้เลยนะครับ ผู้ที่ส่งเสริมการปลูก ก็รับซื้อนะครับ รับซื้อ ผล ในหลายระดับ หลายเกรด
ฝนมันยังตกไม่ต้องรดน้ำตรงนี้ เข้าไปฟาร์มมาล่ะ
ไปถือว่า
ไปที่ไปก็ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ผมผมไม่เข้าใจว่าเสาวรสเดี๋ยวมันมี ไอ้แก้วมังกร
อ๋อแก้วมังกรมัน
คนละเรื่องเลยเออเนี่ยผมสับสับสนกัน เออดูดิ
คือหมายถึงว่าห้าเดือนนี้เก็บผลผลิตได้ รู้สึกจะสองเดือนกว่า
เดินไปถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปได้
ประหลัดเงาะ เอาครั้งแรกเนี่ยผมเห็นเสาวรส แล้วก็ นี่สายนี่ดก
นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ดกไปทางนี้ เข้ามาทางนี้ นี่ก็ดก
นี่สวยกว่าว่ะ
นี่นะ
ตามประหลัด
เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย
โอ้ผมจำผิดไงเสาวรสกับไอ้แก้วมังกรไง
เอามุมนี้ก็ได้
มีดอกกำลังสวยเลย
วันนี้ประธาน มูลนิธินะครับมาด้วยตนเอง แล้ววันนี้มีปุ๋ยมาฝากเจ้าของฟาร์มด้วย นะครับเราจะลองใส่ดูว่า เป็นบางต้นเท่านั้นเองเปรียบเทียบกันเนาะ แต่เขาจะมีสูตรปุ๋ยของเขา แต่คราวนี้ปุ๋ยของเราก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ มันเป็นมูลค้างคาวนะ
ปุ๋ยอินทรีย์สภาพปรับปรุงสภาพดิน ปรับจากสารเคมี
ครับ
มาให้เป็น สภาพดินที่มี เอ็น พี เค สิบห้า สิบห้าครับผม
น้องนกนก
น้องนก
นกพญาอิน
ขอหน่อย
อ๋อปะปะ ถ่ายคู่กันนะ แต่ผมไลฟ์สดอยู่นะ
นี่ไง
เดี๋ยวค่อย capture
เสาวรส แต่เราก็ไปสนับสนุนอีกเรื่องหนึ่งก็นึกว่าไอ
อันนี้สองเดือนก็เก็บได้แล้วค่ะ
อีกสองเดือน
อีกสองเดือน
ประมาณนั้น
มาทานได้เลยครับท่าน
เสาวรส
แล้วก็มาตั้งเต็นท์นอนแถวนี้ได้เลยนะครับเย็นลมเย็น
กางเต็นท์นอนได้มีที่ให้กางนอน พาเพื่อนๆมาเที่ยวได้
นี่แหละใครสนใจจะทำเป็นธุรกิจการเกษตร มาดูแล้วเราก็บอกวิธีการทำยังไง อย่างนี้ก็ต้อง มีเอาลูกออกกันนะ โอ้นี่แสดงว่าดินมันก็พอได้อยู่นะ สวรสครับ ท่านนำคลิปของผมนี่ไปดาวน์โหลดได้เลย อีกสองเดือนมาดูมาชิมกันเลย ว่ารสชาติจะเป็นประการใด รสชาติจะเป็นประการใดครับ สองเดือนก็ไม่นานหรอกครับ
วันนี้เห็นเขาปลูกเห็ดค่ะ อันนี้สวนเขาไปดูมา ไปชมสวนเขา
แต่ของเรานี่โดยเรา
เราก็ปลอดสารค่ะยังไม่ได้ใช้เคมีค่ะตอนนี้ ฉีดแต่พวกไอ้น้ำหมักนะคะทำให้ผิวมันสวย
เราหมักเอง
น้ำหมักปลานะคะ ที่ที่หมักพวกปลาทะเลอะไรเนี่ยที่